สั่งไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ให้ลูกศิษย์กางบัญชีว่าในชีวิตของท่านนี้แปลประกรณ์ในพุทธศาสนาไว้กี่ประกรณ์ ในชีวิตของท่านนี้ได้หล่อพระประธาน หล่อพระพุทธรูปไว้กี่องค์ ท่านก็ให้อ่านให้ฟัง พออ่านจบท่านก็โมทนา แล้วก็แผ่ส่วนบุญให้กับสรรพสัตว์ ว่าด้วยผลบุญที่ข้าพเจ้าเฮี้ยนจังทำในบัดนี้ ขอแผ่ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย และขอเป็นพลวปัจจัยให้ข้าพเจ้าเฮี้ยนจัง เมื่อดับจิตจากภพนี้ไปแล้ว ก็ขอให้ได้ไปเฝ้าพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ในดุสิต ข้าพเจ้าเฮียนจังยังมีปัญหาธรรมอีกหลายข้อ ที่จะต้องไปทูลถามพระศรีอริยเมตไตรในดุสิตให้เป็นที่แจ่มกระจ่าง เพราะฉะนั้นจึงผูกจิตหมายไปเฝ้าพระองค์ในดุสิตภพ อธิษฐานเช่นนี้แล้วก็ไม่พูดอีกเลย นอนตะแคงขวาอย่างปางปรินิพพานสีหไสยาสน์ แล้วก็ภาวนาพระนามพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ กระทั่งวาระสุดท้าย ดับอัสสาสะปัสสาสะด้วยกิริยาอันสงบ พอข่าวท่านเฮี้ยนจังดับ